วันนี้พี่ติดหนึบจะพาน้องๆทุกคนมาทำความรู้จักกับโซเชียลเน็ตเวิร์กกันให้มากขึ้นนะครับ โซเชียลเน็ตเวิร์กก็คือเครือข่ายสังคมออนไลน์ที่ทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกับคนอื่นๆได้มากมายมหาศาลภายในระยะเวลาสั้นๆผ่านโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์ต่างๆที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ยังไงล่ะครับ น้องๆรู้ไหมครับว่าจากผลสำรวจครึ่งหนึ่งของคนวัยหนุ่มสาวและวัยทำงานใช้โทรศัพท์ขณะเข้าสังคมอยู่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และวัยรุ่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยอมรับว่าแม้กระทั่งในห้องน้ำก็ยังนำเอาโทรศัพท์เข้าไปเล่นด้วย ล่าสุดผลสำรวจยังบอกอีกด้วยว่าวัยรุ่นก้มหน้าก้มตาเล่น Facebook ถึงแม้จะอยู่กับเพื่อนกลางโต๊ะอาหารก็ตามไม่ใช่แค่นี้นะครับวัยรุ่นทั้งหมดจากการสำรวจยังบอกด้วยว่าแอปพลิเคชันบนมือถือมีความสำคัญต่อการใช้ชีวิต แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าวัยรุ่นจะใช้ Facebook ตลอดเวลาที่มีโอกาสและ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของวัยรุ่นทั้งหมดใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อแชทเช็คอีเมลและส่งข้อความก่อนและหลังหรือแม้แต่ระหว่างรับประทานอาหารไม่น่าเชื่อว่าอัตราการใช้สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กของคนไทยจะสูงได้ขนาดนี้การใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กนั้นหากใช้ไปในทางที่ถูกต้องและพอควรก็สามารถสร้างประโยชน์ให้กับเราได้มากแต่หากใช้มันมากเกินไปหรือว่าใช้จนแทบจะละสายตาจากมันไม่ได้แล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์กก็สามารถให้โทษได้เช่นกันครับ น้องๆครับเรามาดูกันซิว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เสพติดโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือไม่จากอาการต่างๆเหล่านี้เลยครับ แอปเด้งเมื่อไหร่ต้องใส่ใจทุกครั้งมนุษย์โซเชียลเน็ตเวิร์กประเภทนี้จะตั้งค่าทุกความเคลื่อนไหวในสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กให้มีเสียงเตือนไม่ว่าจะมีใครคอมเมนต์รีทวีตหรือว่ากดไลค์และเมื่อไหร่ที่เสียงเตือนดังขึ้นพวกเขาก็จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูทุกครั้งไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตาม ชอบกดไลค์ใช่กด love มนุษย์โซเชียลเน็ตเวิร์กประเภทนี้จะถูกใจไปซะทุกอย่าง ไม่ว่าใครจะโพสต์รูปภาพหรือข้อความอะไรก็ตามแต่ จะต้องคอยเข้าไปกดไลค์ทุกอย่างที่เห็น อันไหนยังไม่กดก็ต้องไล่กดมันให้หมดเลยละครับ แชร์ทุกอย่างที่แชร์ได้ มนุษย์โซเชียลเน็ตเวิร์กประเภทนี้ไม่มีวันไหนที่จะปล่อยให้โซเชียลเน็ตเวิร์กของตัวเองเงียบเหงาเลย ดังนั้นกิจวัตรประจำวันของเขาก็คือการนั่งติดตามแฟนเพจและความเคลื่อนไหวของเพื่อน จากนั้นก็จัดการกดปุ่มแชร์หรือรีทวีตต่อยังไงล่ะครับ ไม่เป็นอันทำอะไรเลยหลังจากโพสต์ภาพหรือข้อความลงในโซเชียลเน็ตเวิร์ก เมื่อไหร่ที่เขาได้โพสต์อะไรลงไปปุ๊บ จิตใจก็จะอยู่ที่โซเชียลเน็ตเวิร์กเอาแต่จ้องโทรศัพท์ของตัวเองเท่านั้น เพื่อติดตาม feedback ว่าใครจะมาแสดงความเห็นหรือกดไลค์เขาบ้าง พอไม่เห็น feedback ใดๆ เขาก็ลบภาพหรือข้อความนั้นไปซะงั้น ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กแทนโทรศัพท์และช่องทางการสื่อสารอื่นๆ แม้มีธุระสำคัญมากแค่ไหน มนุษย์โซเชียลเน็ตเวิร์กประเภทนี้จะคิดถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นอันดับแรกเมื่อมีเรื่องจำเป็นต้องคุย เพราะคิดว่าเพื่อนในโซเชียลเน็ตเวิร์กจะต้องคอยเช็คและออนไลน์ไว้ตลอดเวลานั่นเองครับ แหมน้องๆครับ เห็นอย่างนี้แล้วน้องๆคนไหนมีอาการแบบนี้บ้างครับ ถ้ามีอาการบางส่วนในนี้ก็ยังพอไหวนะครับ แต่ถ้ามีอาการครบทุกข้อเลยแล้วก็สงสัยพี่ติดหนึบคงจะต้องบอกให้น้องๆเห็นแล้วล่ะครับว่าผลเสียของการติดโซเชียลเน็ตเวิร์กมันมีอะไรกันบ้าง น้องๆเคยรู้ไหมครับว่าในหนึ่งวันน้องๆใช้เวลากับการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กไปมากเท่าไหร่ หลายๆคนอาจจะเริ่มสังเกตและพบว่าพฤติกรรมของตัวเองหรือว่าคนรอบข้างเริ่มที่จะเปลี่ยนไปมากหลังจากที่เขาเริ่มใช้เวลากับโซเชียลเน็ตเวิร์กมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง และเมื่อสังคมปัจจุบันกำลังขึ้นอยู่กับคำว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กการใช้สังคมออนไลน์อย่างไม่ระวังหรือรู้เท่าทันภัยเงียบของมันนั้นแน่นอนว่าน้องๆจะได้ของแถมเป็นสามข้อเสียดังนี้เลยครับ เสียที่หนึ่งคือเสียเวลา ถามว่าต้องเล่นขนาดไหนถึงจะรู้ว่าเรากำลังเสียเวลา เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าเล่นจนเกรดตกหรือว่างานที่อาจารย์สั่งไม่คืบหน้าอันนี้ก็เริ่มที่จะใช้คำว่าเสียเวลาได้แล้วล่ะครับ เสียที่สองคือเสียสุขภาพก็ประเภทที่เล่นต่อเนื่องจนนิ้วล็อกคอเคล็ดแสบตาอดนอนแต่ก็ยังฝืนเล่นแถมเสียเวลาและเสียสุขภาพอีกด้วยครับ เสียที่สามคือเสียโอกาส คนเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันทุกวัน แต่ผู้ที่ใช้เวลาไปโดยเปล่าประโยชน์นั้น นอกจากจะเสียทั้งเวลา เสียทั้งสุขภาพแล้ว ก็ยังเสียใจที่จะต้องเสียโอกาสอีกด้วยครับ ซึ่งเราเนี่ยแหละเป็นคนเลือกเอง การติดโซเชียลเน็ตเวิร์กส่งผลให้เราเกิดความสูญเสียมากมายเลย ทั้งเวลาสุขภาพหรือแม้แต่โอกาสดีๆ เห็นอย่างนี้แล้ว พี่ติดหนึบคงต้องหาวิธีการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ให้ติดมาให้น้องๆกันแล้วล่ะครับ ถ้าน้องๆเป็นคนหนึ่งที่เข้าข่ายเสพติดโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วล่ะก็ วันนี้พี่ติดหนึบมีวิธีการดีๆที่จะทำให้น้องๆใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กได้แบบไม่ติดมานำเสนอครับ ขั้นตอนแรกเลยคือกำหนดเวลาในการใช้งาน โดยเริ่มจากการจับเวลาพฤติกรรมการใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราในแต่ละวันก่อน ว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่ ซึ่งหากเราพบว่าเราใช้เวลามากเกินไป เราต้องเริ่มกำหนดตัวเองให้ใช้ลดลง โดยอาจจะตั้งเวลาเตือนตัวเอง เพื่อบอกให้รู้ว่าหมดเวลาเล่นแล้วก็ได้ครับ ขั้นที่สองคือให้คนรอบข้างเป็นคนช่วย ประกาศบอกออกไปให้คนอื่นๆได้รู้ว่าเรากำลังจะลดการใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กโดยเฉพาะเพื่อนๆในโซเชียลเน็ตเวิร์กของเรา เพราะคนเหล่านั้นจะเป็นคนคอยช่วยเตือนเราว่าเราใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กมากเกินไปแล้ว ขั้นที่สามคือการปิดระบบเตือน หลายครั้งที่เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพราะว่ามีระบบเตือนนี่แหละครับ ดังนั้นการปิดระบบเตือนหรือตั้งเวลาเปิดปิดโทรศัพท์จะช่วยลดการเข้าถึงอุปกรณ์พกพาของน้องๆได้ดีขึ้นเลยทีเดียว ขั้นที่สี่คือหากิจกรรมอย่างอื่นทำแทน น้องๆอาจจะเตรียมหากิจกรรมอย่างอื่นเอาไว้ก่อน เมื่อเวลาไหนที่รู้สึกว่าใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กมากเกินไปแล้ว ลองหันไปใช้เวลากับกิจกรรมอย่างอื่นแทน เช่น อ่านหนังสือ ออกกำลังกาย ออกไปเดินเล่น ก็น่าจะช่วยได้ดีเลยล่ะครับ ขั้นที่ห้าคือเลือกโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ใช้บ่อยที่สุด น้องๆหลายคนที่ติดและใช้เวลากับโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เพราะว่ามีโซเชียลเน็ตเวิร์กหลายตัวให้ใช้มากเกินไปบางคนใช้ทั้ง Instagram Facebook ไลน์ Twitter ซึ่งบางทีก็เยอะเกินไป ดังนั้นลบแอปพลิเคชันที่เราไม่ค่อยได้ใช้ออกไปจากมือถือของเรา ก็จะช่วยทำให้เราใช้เวลากับโซเชียลเน็ตเวิร์กน้อยลงไปได้นะครับ สุดท้ายอย่าจดจ่อมากนัก น้องๆบางคนก็ทุ่มเทชีวิตจดจ่อกับโซเชียลเน็ตเวิร์กพวกนี้ซะเหลือเกิน ชนิดที่ว่าหลังโพสต์รูปอัปเดต status ไปแล้ว ก็ต้องนั่งเฝ้าอยู่หน้าจอคอมทั้งวัน เพื่อจะได้รู้ว่ามีใครมากดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ให้ตัวเองบ้าง แบบนาทีต่อนาที ทั้งๆที่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตของเราสักหน่อย เห็นไหมล่ะครับว่าไม่ใช่เรื่องยากเลย ที่เราจะลดการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ให้ติดจนเป็นนิสัย จนส่งผลกระทบต่อการเรียน พี่ติดหนึบเชื่อว่าน้องๆทุกคนทำได้แน่นอนครับ หากน้องๆยังปล่อยให้ตัวเองใช้เวลากับโซเชียลเน็ตเวิร์กมากเกินไป ก็จะทำให้การเรียนรวมไปถึงการใช้ชีวิตกับคนรอบข้างแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นหากน้องๆพบว่าตัวเองอยู่ในสภาวะติดโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือคนที่รู้จักเริ่มมีอาการแบบนี้ น้องๆควรให้คำแนะนำและกำหนดแนวทางที่จะทำให้ดีขึ้นร่วมกัน เพื่อให้สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมออนไลน์ และรู้เท่าทันสื่อได้ด้วย ห้า องค์ประกอบนี้ครับ การเปิดรับสื่อ เปิดรับสื่อที่ดีและมีประโยชน์แก่ตัวเอง การวิเคราะห์สื่อ วิเคราะห์สื่อให้เป็นว่าสื่อไหนส่งผลดี หรือสื่อไหนส่งผลเสียกับตัวเรา การเข้าใจสื่อ ต้องเข้าใจว่าสื่อนี้สร้างขึ้นมาเพื่อใคร สร้างขึ้นมาทำไม และถ้าเราเสพสื่อนี้เราจะได้อะไร การประเมินค่าสื่อ ประเมินค่าสื่อให้ออกว่าส่งผลดีหรือผลเสียกับเรามากแค่ไหน และสุดท้ายการใช้สื่อให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตัวเองและคนรอบข้าง เป็นยังไงกันบ้างครับ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กที่พี่ติดหนึบเอามาฝาก นั่นแน่เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะครับ ถ้าน้องๆปฏิบัติตามวิธีที่พี่ติดหนึบแนะนำพี่ติดหนึบเชื่อว่าน้องๆทุกคนจะสามารถเรียนรู้และอยู่บนสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กได้อย่างสบายเลยล่ะครับ ดังนั้นน้องๆจะต้องรู้ถึงข้อดีและข้อเสียของโซเชียลเน็ตเวิร์กกันให้มากๆนะครับ โดยเริ่มที่ตัวเราส่งต่อถึงคนรอบข้าง